อุ้ยต้นนี้สวยมาก ดูดิสีแดงสวยเชียว โอ้โห เรามาเรามาทำอะไรกัน ป่าเวอร์ เหมือน เหมือนเหมือนมาเดินป่าเลยอะ นี่เราอยู่ในกรุงเทพมหานครนะ เหมือนมาเดินเล่นป่าแต่ดีนะที่มีเห็นรถยนต์จอดอยู่ก็เลยแบบว่า feel เบาใจเอ้ารถมอเตอร์ไซค์มา รถผ่านไปผ่านมาอยู่จริงๆอ่ะทุกคนจากวัดหนังเมื่อกี้อ่ะมันมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่นะไปก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบ แต่เลือกที่จะเดิน โอ้ยมีมีรถจอดเอ้ยไม่ใช่ว่าเขาเป็นร้านอาหารร้านอะไรหรอ คุยได้ feel มากเลยอะ เนี่ย ดู นี่อีกนิดเดียวก็ถึงแต่ทางนี้มันใกล้กว่าทางหลักนะ <laughs> ทางหลักอะประมาณหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ด อุ๊ยมาถึง อุ้ย สวยจังเลย วันนี้ อันนี้เดินไปไหนไม่ได้ไหม โอ้โห เนี่ยเดินเข้ามานี่ซุมซนนะทุกคนบรรยากาศดีเชียว <laughs> บรรยากาศดีดีที่ยังไม่ตาย <laughs> ก็พามาเดิน เฮ้ย มีอะไรขายออกเป็นอาหารตามสั่ง เดินยาวๆไป อันนั้นอะไรอ่ะโอ้กล้วยสุก นึกว่ามีกล้วยทอด กล้วยสุก นี่อีกประมาณสี่ร้อยเมตรก็จะถึง บี ที เอส วุฒากาศนะครับ ไป อุ้ยแบบน้ำใสมาก เออลงไปล้างหน้าดิ น้ำใสมาก ก็คือตรงนี้เป็นป่านะพอเงยมาโอ้โหคอนโดรอบเลย ก็พากันมาเดินเนาะ อุ้ยรถมา อุ้ยเนี่ยเขามีแบบคน ท่องท่องท่องเที่ยว นี่เห็นทางรถไฟฟ้าแล้วนั่น บี ที เอส วุฒากาศนะครับ เดินจากวัดหนังมาประมาณหนึ่งกิโลสามร้อยเมตร เดี๋ยวเดิน ยาวๆไป <laughs> ที่แรกอะตอนขาไปเราเดินไปใช่ไหมผมบอกว่าเออเดินไปก็ได้ เพราะว่าจะได้ไปดูบรรยากาศด้วยแล้วก็เออเดินเดินเดิน ขากลับเราก็กะว่าจะแบบไหว้พระวัดหนังเสร็จปุ๊บข้ามสะพานแล้วก็ไปนั่งรถกระปอมา บี ที มี บี ที เอส แต่โปโป้แบบว่าเดิน เดินไปคนละฝั่งไง เดินออกไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็เลยเอ้าทำไมไปฝั่งนั้น เราก็เลยปล่อยให้เดินสรุปวันนี้ เดินมาก็เลยเออเดินก็เดิน เดินมานี่ ลัดออกป่าออกเขามาเรื่อยเลย ที่แรกว่าจะพานั่งรถกระป๋อกลับ สรุปได้เดินกลับ เหนื่อยกว่าเดิมอีก นี่ถึงแล้ว นี่ บี ที เอส วุฒากาศโอ้โห ถึงทางถึงทางขึ้นพอดีเลย อย่างเป๊ะ อุ้ยมีคาเฟ่ด้วยไปนั่งคาเฟ่ดีกว่า